คุณผู้ชมครับ ในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 39 หรือ Motor Expo 2022 ที่จัดมาตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 12 ธันวาคม 2565 นั้น นอกจากจะมีรถรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายรถยนต์ต่างๆ ที่นำมาจัดแสดงให้ชมแล้ว ในงานยังมีรถยนต์คลาสสิกที่หาชมได้ยากมากๆ ให้คุณผู้ชมได้ชมด้วยครับผมตามพี่โย่งไปเลยครับ
ที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้คือ รถยนต์อัลฟา โรมิโอนะครับ โมเดล 2000 GTV นะครับ เครื่องยนต์ 1,962 ซีซีก็คือเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนั่นเองนะครับ ปีที่ผลิตปี 1972 นะครับ ผลิตที่ ประเทศอิตาลีนะครับ
คันต่อมาก็เป็น Audi ครับคุณผู้ชมครับ
ครับ คันตัวนี้ เป็น Audi นะครับ เครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะครับ นะฮะ ปีที่ผลิตก็ปี 1971 นะครับ Audi ถิ่นกำเนิดของเขาก็คือ ประเทศเยอรมนีนะครับ
ซึ่งแต่ละคันนี้มีความคลาสสิกอยู่มากเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ อันนี้เป็นรถที่เจ้าของเขาดูแลอย่างดีนะครับ มีการ บำรุงทำ ทุกอย่าง สมบูรณ์มากนะครับรถโบราณที่นำมาจัดแสดงไว้ณ โซนนี้นะครับคันต่อไปเป็นอะไรครับชาย
อันนี้เป็นจากัว XJ6C ครับ ขนาดเครื่อง 4,235 ซีซีครับคุณผู้ชมครับ ปีที่ผลิตก็คือ 1978 ครับผม เป็นรถมาจากประเทศอังกฤษนะครับคุณผู้ชม มีความคลาสสิกอยู่มาก มีความสวยงามอยู่มากเลยนะครับ เป็นรถ 2 ประตูนะครับคุณผู้ชมครับ หลังคาเป็นหนังนะครับคุณผู้ชม สภาพรถมีความสมบูรณ์อยู่มาก แทบจะ 100% เลยนะครับคุณผู้ชมครับ
นะครับคันต่อไปเป็นอะไรครับชาย
ซึ่ง คันต่อมาก็ที่เห็นนี่ก็คือ Porsche 911 Carrera 3.2 Club Sport ครับคุณผู้ชมครับ เครื่องยนต์ 3,164 ซีซี ปีที่ผลิต 1989 ครับคุณผู้ชมครับ
ครับ รถปอร์เช่ก็ผลิตที่
เยอรมันนะครับผม
ประเทศ เยอรมนีนะครับ ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของเขานะครับ นี่นะครับคันนี้ก็ ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับนะค่อนข้างสมบูรณ์รถที่ นำมาจัดแสดงเนี่ยผมก็บอกคุณผู้ชมแล้วว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์เจ้าของดูแลเป็นอย่างดีนะครับ
ครับนี่ต่อมาก็เป็น MG ตอนนั้นก็คงเป็น แบรนด์ของประเทศอังกฤษนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
อันนี้คันนี้ก็เป็น MGA
ครับเปิดประทุนนะชาย
ครับ เครื่องยนต์ 1,489 ซีซีครับคุณผู้ชมครับ
สวยมากครับ
ปีที่ผลิตก็คือ 1958 ครับคุณผู้ชมครับในขณะนั้นก็คงอยู่ในธงของ
ครับ
MG ประเทศอังกฤษนะครับคุณผู้ชม ในขณะนี้ก็ MG ก็มาอยู่ตกมาอยู่กับประเทศจีนไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
นะครับ อยู่ในมือของประเทศจีนนะครับแล้วก็ มาตั้งโรงงานผลิตรถยนต์ที่บ้านเรานะครับผลิตรถยนต์ต่างๆออกมาจำหน่ายในบ้านเรานี่สุดยอดครับชายครับ
ครับ นี่รุ่นต่อมาเป็น
นี่คืออะไรครับ
Fiat 850 Spider คุณผู้ชมครับ
โอ้โหเปิดประทุน
เครื่องยนต์ก็เล็กหน่อย 843 ซีซี
ครับ
ปีที่ผลิตก็คือ 1967 แน่นอนว่า Fiat เป็นประเทศอิตาลีครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
เป็นรถ2ที่นั่ง สภาพมีสวยงามมากๆคุณผู้ชม
ครับดูแล้วค่อนข้างสมบูรณ์นะครับเดิมๆเลยนะครับ
เดิมๆเลยเดิมๆ
เดิมๆเลยนะครับ เก่าตามอายุไขแต่เขาเจ้าของเขาบำรุงรักษา
ดูแลอย่างดีแหละ
ดูแลเป็นอย่างดีนะครับนะฮะ เนี่ยเปิดประทุน2ที่นั่งนะครับคุณผู้ชมครับ เนี่ย
สวยงามมากสวยงามมาก
เปิดประทุน 2ที่นั่งนะครับ มาดูด้านหลังนิดนึงชาย นี่ครับด้านหลังนะครับ นี่ครับ
เฟียส850 ทะเบียนก็ดูพี่โย่งคุณผู้ชม
ครับ อ๋อครับนี่คือทีเด็ด
ตรงกับรุ่นด้วยคุณผู้ชมครับ
ทะเบียนก็ต้องตรงกับรุ่นนะครับ
เจ้าของก็คงไม่ธรรมดา
นะครับ เจ้าของก็ ใครจะดูแลรถพวกนี้ได้ก็ต้องมี
งบ
เงินถุงเงินถังพอสมควรมีงบพอสมควรนะครับนี่ตัวนี้ก็เปิดประทุน2ที่นั่งนะครับ
MG 850 คุณผู้ชมครับ
ครับ นะ ครับสำหรับด้านนี้นะครับเป็น BMW นะครับ เครื่องยนต์ 3,200 ซีซีนะครับผลิต ในปี 1977 นะครับอีกคันด้านโน้นนะครับ
เป็นโฟกเต่าสวยงามทีเดียว
โฟกเต่านะครับ สวยงามสภาพดีแต่อาจจะ ตกแต่งเปลี่ยนสีสันให้ ทันสมัยมากขึ้นนะครับเท่าที่สังเกตดูด้านในนะครับ ค่อนข้างจะเดิมๆนะครับแต่ว่ามีการหุ้มเบาะอะไรใหม่นะครับเหมือนกับว่ารถคันนี้ได้รับการดูแลบูรณะ เพิ่มเติมขึ้นมาใหม่นะครับให้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น
เป็นรถปี 1972 ครับคุณผู้ชมครับ
นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีปี 1972 นะครับ
ซุปเปอร์บิสตัน
Super Beetle GSR นะครับคันนี้นะครับ คันต่อมาเป็น
มอริส
ครับ มอริสนะครับ โมเดลนี้เป็นโมเดลมินิคูเปอร์นะครับ SMK1 นะครับเครื่องยนต์ 1,300 ซีซีนะครับปีที่ผลิตปี 1965 นะครับก็ เกือบ 60 ปีมาแล้วนะครับชายรถคันนี้นะครับผลิตในประเทศ อังกฤษนะครับนี่นะครับ
คันนี้เป็นแบรนด์นิดดัตสันนะครับคุณผู้ชม
เป็นแบรนด์ดัตสันนะครับก็คือ
เป็นรถสปอร์ตนะครับผม
รถสปอร์ตของ
ในรุ่น Fairlady 240Z คุณผู้ชม
นะครับ นะครับ
ปีที่ผลิตก็ปี 1973 นะครับผมคุณผู้ชมครับ
นะครับ ผลิตในประเทศญี่ปุ่นนะครับ คันนี้ก็
นี่คันนี้ก็ดูหน้าตาโดดเด่นทีเดียวคุณผู้ชม
สภาพรถที่มาแสดงผมย้ำอีกครั้งนะครับค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ นะฮะค่อนข้างสมบูรณ์อุปกรณ์ตกแต่งหรือว่า ไม่จะเป็นไฟสเกิร์ตกันชน ดุมล้อนะครับ
คันนี้เป็น Volvo คุณผู้ชม
นะฮะวอลโว่
เป็นโมเดล P1800 คุณผู้ชมครับ
หนึ่ง ครับ
เครื่องยนต์ 2,000 ซีซี
2,000 ซีซี
ปีที่ผลิตก็คือ 1966
ครับวอลโว่จะผลิตที่อื่นไปไม่ได้นอกจาก ประเทศสวีเดนนะครับชาย นะครับ
สวีเดน
เบาะข้างใน ก็ คงจะมีการบูรณะ
เดี๋ยวไปดูด้านท้ายหน่อยนึงนั่น
มาระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าดูแล้วสวยงามแต่ว่าข้างนอกเนี่ย ค่อนข้างจะเดิมๆนะครับล้อ นะครับคิ้วต่างๆไฟท้าย นะครับกันชนนะครับ
โอ้โห สภาพนี่แบบกริบมากเลยคุณผู้ชมครับ
สภาพสวยมากนะครับ ครับมาดูทางด้านมุมนี้อีกนะครับชายรถคันนี้น่ารักมากนะครับเป็นรถ BMW นะครับ Isetta 300 นะครับ เครื่องยนต์ 300 ซีซีนะครับ13 แรงม้านะครับผลิตในปี
โอ้โห
1961 นะครับ
โอ้โห
ที่ประเทศเยอรมนีนะครับดูค่อนข้าง สวยงามสมบูรณ์นะครับซึ่ง ออกทางสื่อบ่อยๆนะครับท่านผู้ชมที่ติดตามสื่อทางด้านยานยนต์และก็รถคลาสสิกอาจจะเคยเห็นรถคันนี้มาบ้างแล้วนะครับ
เป็นรถสามล้อนะครับคุณผู้ชมครับ
อ๋อใช่เป็นรถสามล้อแล้วก็ยาย
เป็นรถสามล้อ
เป็นรถสามล้อนะครับ
คงเป็นแบบต้นตำรับของ BMW ณ ปัจจุบันครับคุณผู้ชมครับ
ครับนั่งได้2 คน
สองที่นั่งสองที่นั่ง
นะ สองที่นั่งแล้วก็
สองที่นั่ง
ใส่กระเป๋านิดๆหน่อยๆนะครับซึ่งเป็นรถที่ผลิตตั้งแต่ปี 1961 มาดูสายแรง
มาดูที่
มาดูสายแรงชาย
โอ้โหคันนี้เป็นเชฟโรเลตคุณผู้ชม
คันนี้เป็น เชฟโรเลต คอร์เวต C3 นะครับเป็นรถเครื่องยนต์ V8
โอ้โห
7,000 ซีซีนะชาย
เป็นต้นกำเนิดของรถสปอร์ตของเชฟโรเลตนะครับ
ใช่เชฟโรเลตคอร์เวตเป็นต้นเป็น รุ่นพี่ของเชฟโรเลตคอร์เวตที่ขายอยู่ในทุกวันนี้นะครับ
ครับผม
คันนี้ผลิตในปี 1980 ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับดู
ซึ่งเครื่องยนต์เนี่ยใหญ่มากคุณผู้ชม
ครับเครื่องยนต์ใหญ่มากนะครับ
7,000 ซีซีคุณผู้ชมครับ
ครับ
เป็นเครื่องยนต์ V8
ครับ บูทเดียวก็น้ำมันหมดลิตรแล้วครับชาย
โอ้โห
นะครับ มาดูเล็กๆน่ารักคันนี้นะครับ
ในขณะที่ด้านข้างเชฟโรเลตคันนี้ก็เป็น
เป็นออสตินมินินะครับออสตินมินินะครับ
ออสตินมินิคุณผู้ชม
โมเดลเขาเป็นโมเดลมินิ MK1 นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1,000 ซีซีนะครับผลิตในปี 1965 ที่ประเทศอังกฤษนะครับ ชมที่มาชมงาน Motor Expo นะครับไปชมรถใหม่อยู่ด้านนู้นนะครับชายกล้องไปดูด้านนู้นนะครับ รถใหม่อยู่ด้านนู้นนะครับซึ่งมี ทุกยี่ห้อมาจัดแสดงมีรถรุ่นใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้เลือกชมนะครับทดลองนั่งทดลองขับนะครับพอท่านเดินเหนื่อยแล้วท่านอยากพักผ่อน ก็ให้แวะมาทางด้าน มุมของการจัดแสดง รถโบราณนะครับซึ่งอยู่อีกท้ายฮออีกด้านหนึ่งนะครับเดินมาจะมีรถ โบราณให้ท่านผู้ชมได้ชมหลากหลายยี่ห้ออย่างที่ผมได้กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับมาชมดูแล้วก็มาเลือกซื้อโมเดลรถ แปลกใหม่นะครับซึ่งเขามีจำหน่ายอยู่ณมุมนี้ทางฝั่งรถโบราณนะครับ
ซึ่ง ด้านของรถโบราณนี้จัดโดยสมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทยนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ ซึ่งมีคุณขวัญชัยประพัฒน์พงศ์
เจ้าของงาน
นะครับ
Motor Expo เป็นผู้
เจ้าของงาน ผู้จัดงาน Motor Expo นี่เองนะครับได้ระดมรถโบราณ คิดว่ามากที่สุดนะครับมาจัดแสดงให้ในพื้นที่สาธารณะให้เราได้ชมแบบนี้นะครับซึ่ง
ครับ
หายากที่เราจะมีโอกาสได้ชมถ้าผู้ชมมีโอกาสผมขอเรียนเชิญให้มาชม เพื่อเป็นการพักผ่อนนะครับศึกษาประวัติศาสตร์ของการสร้างรถ โบราณในสมัยก่อนมาจนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ